คุณหมอจะเรียกตรวจแล้วค่ะ ตอนแรก ป้าเห็นปลาสองตัวนี้นะ นึกว่าการ์ตูน นึกว่าไอ้มันเป็น ไอ้การ์ตูนที่เขามาตั้งไว้ มันเป็นปลาค่ะ มีหลายชนิดด้วยนะ แล้วอีกตัวนึงมันไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้ หาก่อน นู่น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 เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเพื่อนๆ เอ้าปลามันถอยหลัง ลอยถอย เลี้ยงปลาที่ตู้ไอ้ โรงพยาบาลนะเพื่อนๆ ป้าก็อยากได้แบบนี้ไว้ที่บ้านเหมือนกันนะ ดูพระเอกพามา โรงพยาบาลค่ะ ตรวจเสร็จแล้วค่ะครึ่งชั่วโมงคุณหมอบอกเดี๋ยวฉันไป ฟังคุณหมอเขาบอก อีกทีนะแต่ว่า เครื่องตรวจ ด้วยเครื่องนี่ X คือคลื่นหัวใจแล้วก็ ไปฟังผลค่ะ ไอ้คุณหมอบอกว่าเธอมาตรวจวันที่